พบกับรถเครื่องยนต์ไฮบริดคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2023 กับราคาพิเศษสุดๆ เพียง 879,000 บาท ผ่อนเบาๆ เดือนละ 14,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยนะคะ ท็อปสุดในรุ่นคันนี้นะคะ ออปชันแน่นมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ มาพร้อมกับช่วยเบรกอัจฉริยะและหลังคาซันรูฟภายในเป็นเบาะสีแดงเบอร์กันดี้ด้วยค่ะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และปุ่ม Push Start นะคะสำหรับด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับประตูไฟฟ้าและกล้องมองหลังค่ะ พบกับคันนี้เลยค่ะ ปีใหม่ไมล์น้อยเข้ามาใหม่นะคะ Honda HR-V เครื่องยนต์ 1.5 eHEV ปี 2024 กับราคาพิเศษ 829,000 บาท ผ่อนเบาๆ แค่เดือนละ 13,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะหรูหราและสปอร์ตมากค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม Push Start กุญแจ Keyless Entry แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา มาพร้อมหน้าจอ LED นะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ มาพร้อมกับ Honda Lane Watch ให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับประตูไฟฟ้าเซ็นเซอร์ และกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ 2 คันนี้สวยใหม่ไมล์น้อยทั้งคู่นะคะ แถมเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมัน อยากดูรถตัวจริงเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ Autovilla สาขาลำลูกกาหรือจะโทรเบอร์ด้านล่าง มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้รีบเข้ามานะคะ